เอาวางลงข้างล่างสิ โอ้ย เอาวางลงแล้วหนูก็โยนไป เอาวางลงโยน เอาวางลงพื้น
ว้า
อืม
ว้า
ไกลๆ ก็เริ่มมา ฝนตกคนก็ไม่ค่อยมาเขาก็จะหิว
เคยขึ้นหมด
ดูมดด้วย
ขอแบบหวานก่อน
อืม
ขออนุญาตหวานนะ
ตัวเอง หวานตัวเองก็ไปกลัว
ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่ก
อยากให้ลูก
ว่าหนูอีก
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด
อืม เขี่ยเข้าไป มันยังร้อน
นี่ไหนน้ำแข็ง อันนี้น้ำไข่
น้ำอะไรเนี่ย น้ำแม่ กินได้แม่ซื้อมาตะกี้ อ๋อ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกกินกับปลาดี หาถุงอะไรก็ได้ ก็จะมีถุงอ่ะ
หมดละเห็นไหมกินแป๊บเดียว ตัวเล็กก็เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่มีแต่ตัวใหญ่นะตัวเล็กก็เยอะนู่นเต่ามาแล้วแพรนู่น นู่นกระดึกกระดึกอยู่นะ นู่นไงหัวเต่ามา นู่นนะ
นี่ไง ที่จะพูด เลยทุกคนดูฉันสิ
อบสิ เอา มาบังอีกแล้ว นู่นนู่นนู่นปลาเผือกมาแล้ว เอาให้ก็กลัว
กลัวที่สุด
เสียงเคี้ยว
ทำไมลูกจะแบ่งจากฝั่งเล็กๆกระจิตหนึ่ง แล้วดูฝั่งฉันสิ โคตรเห็นจะตายเลย
อืม
ฉันต้องมาป้อนอาหารให้ปลาที่ดุดุอย่างนี้
โน่นอีกตัวมาแล้วน่ะ นู่นไงหัวเต่า